บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
บอลพรีเมียร์ลีกนัด midweek สุดรุงรังครับ เลื่อนการระนาวแต่แมนซิตี้ยังแรงยิง เจ็ด เม็ด ส่วนเชลซียางแตกในถิ่นของตัวเองครับ เจ้าทอฟฟี่ในบ้าน และหงส์แดงลิเวอร์พูลเร่งเครื่องจี้ติดต่อไป ทั้งหมดติดตามได้ใน The NetBuster บอลลีกฉีกตะข่าย สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บอลลีกฉีกตะข่ายครับ The NetBuster กับผมบีแหลมสิงห์ครับ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความรุงรังนะครับ ฟุตบอลในแมตช์ midweek นั้นมีการเลื่อนแข่งครับ โดยเฉพาะคู่สำคัญทีมสำคัญของหลายๆคนครับ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอสเปอร์รวมไปถึงเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะเหตุของการระบาดของโอไมครอนนะครับหรือว่าโคโรนาไวรัส สายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสร้างความปั่นป่วนและบอลพรีเมียร์ลีกกำลังประชุมกันนะครับ ข้อสรุปจะได้มาในวันจันทร์นี้นะครับว่าจะเตะกันไหมในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ หรือว่าเทศกาลหลังจากคริสต์มาสแล้วก็ Boxing Day นั่นเองนะครับ คอยลุ้นกัน แต่ว่าสัปดาห์นี้ยังแน่นด้วยคุณภาพการถล่มประตูเหมือนเดิมครับ กับ เจ็ด คู่ที่ลงสนามนะครับ วันนี้รถยนต์ซูซูกิจะพาท่านแล่นไปชม ทั้งหมดคลิปเดียว เริ่มต้นเกมแรกครับ เราไปที่แคโรโรดครับนอริชซิตี้เจอกับแอสตันวิลล่านอริชซิตี้เนี่ยได้โค้ชคนเก่าของวิลล่าไปทำลูกนี้ใส่ใส่ก่อนเลยครับแม็กกิน ใส่ไกลเลยครับ ลูกนี้ไปเข้าทางมือครับของทิมครู ปัดออกไปได้ครับ เกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่พิสูจน์กันสองฝั่งครับวิลล่านะไล่โค้ชมาคือดีนสมิธ ดีนสมิธมาคุมนอริชแล้วทีมนี้ได้เจอราดมาคุมครับมากระตุกลูกนี้เป็นลูกยิง solo run ครับของยาคอบแรมซี่นาทีที่ สามสิบสี่ ยิงสวยแล้วก็โอ้โหกองหลังแกก็ม้วยมรณาเหลือเกินครับมั่วเหลือเกินรู้ทั้งรู้ว่าถนัดซ้ายยังวิ่งตัดในก็อีกทีเด้ยนะครับโอ้มึนเหลือเกินครับสำหรับแอรอน ทีมครูบอกอย่างนี้ครูก็ไม่ไหว ยิงอย่างนี้เนี่ยครูแย่ ปัดออกไปได้นิดเดียวครับคนชอบครับคนนี้ทีมครูรู้วิชาครับ หรือว่าทีมครูปีชานั่นเอง หวยออกทีไรเนี่ยนึกถึงแกทุกทีครับอย่าลืมครู แล้วดูวิลล่าวิลล่าลูกนี้โอ้โหเกือบพังครับ ส่งคืนหลังไป เอามาไม่ได้ และจากนั้นเนี่ยวิลล่าลุยหนักแม็กกินเนี่ยเป็นตัวเปิดเลยลูกนี้เข้าสูตรสูตรเสาไกลโขงลูกนี้ติดขาครู อือหือไม่รู้ว่าครูสปชหรือสลนครับแต่ว่าสกัดได้อีกแล้วครับทีมครู โอ้วันนี้เนี่ยมีทั้งครูทั้งอาจารย์ครับอาจารย์ยังก็อยู่ในสนามครับทีมครูก็มาแล้วพลิกลูกนี้หนีเข้าไปทะลุถึงกรอบเขตโทษเปิดลูกนี้แล้วก็ชาร์จเข้าไปครับโอลิวัตกินส์นาทีที่ แปดสิบเจ็ดครับโอ้โหเอาจนได้ครับ แอสตันวิลล่ามาได้ลูกนี้ครับชุกเวก้านะครับเปิดยัดเข้าไปแล้วก็แทงเสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับ โอ้โหสตีเวนเจอราร์ดทีมร้อนแรงจริงๆครับ ชนะสี่แพ้สองในยุคของเขาหมดเวลาชนะ สองศูนย์ คู่ต่อมาครับมหากรรมถล่มแหลกที่เอติฮัดสเตเดียมเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เล่นในบ้านเจอกับลีดส์ลีดส์มาสีน้ำเงินเลยครับแล้วก็ขึ้นนำก่อนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฟิลโฟเดน วิ่งกันมาเน้นๆเลยครับแค่แปดนาทีครับนำเร็วนี่ดูอีกทีครับโอ้โหหลุดลุกเอลิงมาแล้วเข้ามาชาร์จแล้วโอ้ยดัลลัส นี่ครับวิ่งมาแล้วมันบอลนะมันย้อนมาครับแล้วเตะสกัดลูกนี้วืดเรียบร้อยเลยเบียซ่าบอกโอ้โหอิติปิโสภควาครับโดนลูกนี้มาที่เสาสองโดนขวิดเอาไว้ มองมาอีกทีครับเข้าซ้ายโยนขวิดลูกนี้เสียบตาข่ายครับประตูที่รอคอยครับของแจ็คกีลิช หนึ่งร้อยล้านปอนด์แผงฤทธิ์แล้วครับ ประตูนี้รอมานานครับกีลิชขวิดลูกนี้รับไม่ทันครับเมสซีเอ จากนั้นมาโอ้โหยังเป็นบอลของเรือใบสีฟ้าครับ สามศูนย์ ฆาตกรรมโหดเหลือเกินครับนาทีที่สามสิบสองเล่นไปครึ่งชั่วโมงเองครับเควินเดอบรอยเนอร์ เป็นคนที่ยิงเข้าไปโอ้โหลูกนี้เนี่ยแทงเข้ามาตัดขั้วหัวใจเลยครับ จุดอ่อนของฉันออฟปองศักดิ์มาเฉยเลย สามศูนย์ ไปแล้วครับ มันคนละเพลงกันนี่เนาะงงไปหมดแล้วครับแต่ว่าแจ็คกิลิสมาใหม่วันนี้ลงทั้งกิลิสทั้งมาเรสครับตัวเลื้อยทั้งนั้นน่ะเข้ามาตรงกลางอีกทีนึงอิวคายออกไปทางขวาลากแล้วกระตุกซ้ายยิงโอ้โห ยิงแล้วพินบอล ง่ายเหลือเกินครับสำหรับริยาดมาเรสแล้วคนที่ยิง โอ้ยฉลับนั่นแหละครับสุดยอดกองหลังขวัญใจทีมงานแล้วครับจูเนียร์ฟีโป้ อย่างหมูเลยครับโอ้จูเนียร์ฟีโป้เนี่ย ลีสฮึดฮึดลูกนี้มาครับ ทิ้งบอมยิงกลับไปอีกทีก็ไม่เข้าโอ้ยดัลลัสจะแก้ตัวทิ้งบอมโดยโรเบิร์ตครับ แต่ว่าซ้ำลูกนี้ชนเสาโชคร้าย ยังเป็นบอลของซิตี้เข้ามาเดอะบรอย โอ้ what a goal อ่าโชคดีครับมีเสียงจากฝรั่งมาช่วยครับ What the what the goal by Kevin De Bruyne ยิงลูกนี้เนี่ย what a goal เลยครับสำหรับ Kevin De Bruyne หกสิบสองนาทียิงจนลืมแล้วครับโอ้ตอนนี้เล่นไปห้า ห้าเท่านั้นไม่พอดาบหนึ่งดาบสองยังไม่ตายดาบสามก็ตายสิครับโอ้โหไอหินครับจอห์นสโตน โอ้โหหนึ่งดาบมังสองดาบมัง สามดาบครับโอ้โหตาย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 หยังเขียดเนาะ ยืนอยู่ซื่อๆบอลก็มาหาครับเท่านั้นยังไม่พอลุดกุลิตมาร์คทูขวิดลูกนี้เข้าไปครับโดยเอกครับนาธานเอเก้ ปิดกองครับนาทีที่เจ็ดสิบแปด แมนเชสเตอร์ซิตี้เจ็ด ลีดส์ศูนย์ครับโอ้โหยับเยินกับบ้านของตัวเองไป มาที่ เอ แม็กซ์ Stadium ครับเราลงมาที่แดนใต้ วูฟแฮมตันนะครับดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนโอ้ไบรตันนี่ไม่ชนะใครมานานเลยครับโอ้แล้วก็ลงไปกลุ่มที่ศีรษะคอนอลลี่นะครับ ดูอีกทีโดนอะไรโอ้ย โดน เนี่ยทุบเต็มๆเลยครับซานะครับแต่ผู้ตัดสินเนี่ยให้เล่นต่ออาดามาเตาเล่ส่งให้เพื่อนในพื้นที่อันตรายเป็นครั้งแรกแม่นซะด้วยทะลุมาแล้วโดนเบียดลูกนี้จุดโทษหรือเปล่า จุดโทษหรือเปล่าครับโอ้ยผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเกือบไปครับสำหรับแดนเบิร์น ดูลูกนี้อีกทีครับแหวกมาแล้วอื้อหือ นี่ครับเข้ามาดึงหูไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็หัวทิ่มลงไปครับสำหรับเซเมโดไม่ได้ครับคนละที วูฟเตะมุมมาเอ้าเตะสกัดแป๊กแป๊กมาเข้าทางครับมูตินโญ่ โอ้ยเปิดลูกนี้เข้าไปแล้วครับเป็นรูเบนเนเวสครับที่เปิดมาเข้าทางของไซอิส ดูอีกทีครับ เคลียร์ เคลียร์ครับ แล้วก็ยิงเข้าไปเนเวสยกมาแล้วพอดีเลยครับ ลูกนี้นาทีที่สี่สิบห้าบวกหนึ่งสำคัญสุดๆโอ้มันข้ามศีรษะของบิซูมามาไบรตันลุยแหลกครับต้องการประตูตีเสมอซัดตรงนี้ไปติดสามทีก็ไม่เข้าครับโอ้โห บอลมันจะไม่เข้า ดูซ้ำสามดาบเลยครับ แล้วดาบสุดท้ายเนี่ยโอ้โหตรงนั้นเนี่ยเอ็มเวปูยืนลุ้นอยู่เสียดาย วูฟมาโยนโยนลูกนี้ปัดออกมาได้แล้วก็กูโกเอนย่าที่ชอบเล่นคูคูเลเล่ครับเตะทิ้งออกมาโอ้ยดูอีกทีลูกนี้นึกว่าหายไปแล้วครับ ดูการเซฟลูกนี้ของดัมเอสโซ ไม่โดนด้วยครับโอ้โหซานเชสบอลโดนคานแล้วมาต่อครับอาดามาเตาเล่แทงลูกนี้เข้าช่องมายิงในติดเซฟครับ มาลูกนี้ต้องเข้านะครับตินเกา ดูอาดามาตาเร่จ่ายมาโอ้เซฟไว้ได้ครับ ซานเชสยังครับวูฟนี่คึกยังเล่นในบ้านน่ะ วูฟนี่เสียประตูน้อยด้วยครับทีมนี้เลยไปเสาไกลลูกนี้ดูไม่เข้าอีก โอ้โห บูโนลาสนั่งปวดฟันเลยครับอุ้ยโดนเสาสนั่นหวั่นไหวแล้วมาต่อครับอาดามาตาเร่เลี้ยงนุ่นเอาเหยียบเลี้ยวยืดแล้วครับอาดามาตาเร่เลี้ยงขึ้นมาอาตาเร่ส่งส่งมาตั้งป้อมยิงตรงตัวอีกโอ้โห มุมมีเป็นร้อยครับยิงไปตรงตัวปะโท โปเดนส์ ชมกันจังเลยมาเล่นดีแล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายครับจบเกมครับวูฟบุกชนะ หนึ่งศูนย์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ มาชมเกมสุดมันครับที่เซลเฮิร์สปาร์คครับคริสตัลพาเลซเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้ใส่กันสี่ประตูเลยครับแล้วพาเลซเนี่ยมีโอกาสลุยขึ้นมาก่อนมาทางซ้ายกระตุกเข้าขวาโอ้โหดัชชี่บอยยิงเข้าอีกแล้ว วินฟรีดซาฮา หม้อ นี่แหละครับผู้ที่ปฏิเสธสัญญาจากที่อื่นเพราะเขาไม่เคยมีใครยื่นซื้อแกครับแม่ หลายทีมอยากได้นะครับแต่ว่าซาฮายังอยู่ที่นี่ครับ ล็อกลูกนี้แล้วยิงเข้าสเต็ปเลยครับฝังเข้าไปที่เสาแรกเสียบตาข่ายครับ กบาลเยลโล่เซฟไม่ได้นะครับชื่อแกเนี่ยกบาลเยลโล่นะครับโอ้สองฝั่งเนี่ยวันนี้ผู้รักษาประตูนี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คบัตแลนด์นะครับโอ้โหฝั่งของพาเลส วันนี้เนี่ยคึกคักเหลือเกินครับสำหรับซาฮาเปิดลูกนี้เข้าไปตรงกลางแล้วก็โอ้โหแปรลูกไม่ดี ฟรีคิกครับเจมส์บอสเพลาโอ้โหเดวิดเบคแฮมชัดๆว่า ยิงลูกนี้สุดจริงๆครับเจมส์บอสเพลา โอ้ยิงดีมากครับไม่รู้จะพูดคำไหนครับ โอ้โหนึกถึงเดวิดเบคแฮมเลยครับหรือว่าที่หลายคนเรียกเดวิดเบคแฮมนะครับ มาต่อครับตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง แล้วกาลเกอร์กาลเกอร์งุ่มง่ามไปหน่อยครับโดนจิ้มมาเป็นซานตันที่มีโอกาสซัดลูกนี้เสียบมุมเลยโอ้ยสวยจริงๆครับ มา บอค่าครับซัดลูกนี้เข้าไป โอ้โหประตูมันใหญ่อะครับจังหวะนี้มาแล้วก้มหน้าเลือกเสาแรกครับไม่มีสิทธิ์เซฟก็เลยมันเสียบมุมอ่ะ นาทีที่ สามสิบหกเองครับแล้วครึ่งหลังมาพาเลสจะลุยจังหวะสุดท้ายลูกนี้ก็ยังไม่ได้ เซฟไปได้ครับอือหือใช้ไหล่เซฟครับ คามาเยโล เซฟสองทีติดๆครับเอดูอาร์ครับโอ้โอกาสเยอะมากครับเอดูอาร์วันนี้มีแป๊กมั่งอะไรมั่งม้วนหนีมาคุณอาจ่ายกระเด้งกลับมาเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งก็ยิงไม่เข้าซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าจนได้ครับโอ้โห คุณอาคุณอาดูอาร์ตยิงไม่เข้าแต่คุณอายิวครับยิงเข้าไปโอ้โหทีมนี้เนี่ยนี่มันทีมน้องพ่อชัดๆคุณอา ยิงเข้าเสาไกลไปเลยครับโอ้ลูกนี้มันมั่วได้ใจมากเลยครับหมดเวลา สองสอง ดึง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 มาที่เอมิเรตสเตเดียมครับชมเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอกับเวสต์แฮม โอ้โหอาร์เซนอลตอนนี้เล่นในบ้านคึกคักยิงลูกนี้ไปติด ยังไม่ได้ประตูเข้าซ้ายใส่อีกทีนึงโอ้โหขานสนั่นขานสนั่นแล้วมงไว้ก่อนครับ มั่วกันอยู่แถวหน้าประตูโอ้โหนี่เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ของมหานครลอนดอนโดยคีแรนเทียนี่ใส่เหมือนจะโดนปลายนิ้วสัมผัสก่อนครับของไอ้มือรั่วฟาเบียนสกี้ปัดไม่ได้ เกมดำเนินมาถึงครึ่งหลังครับแทงลูกนี้เข้าช่องวิ่งเสียบเอียงข้างลูกนี้เข้าไปเลยครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ นาทีที่สี่สิบแปด อืมมันพอดีไปหมดแล้วครับมาแล้วเอียงหืมเรียกยิ่งกว่าเอียงมาเลยครับเอียงกระเท่มาเลยครับแล้วก็แปรลูกนี้ให้มันเสียบเข้าไป จังหวะดีมากครับสำหรับเด็กคนนี้ครับ นาทีที่สี่สิบแปด โอ้โห จ่ายผ่านหน้าประตูตัวเองมาได้ยิงเหมือนกันครับโอ้โหแรมสเดลโชว์เซฟครับลูกยิงลูกนี้ของจาร์ดโบเว่น ยิงผ่านกาเบรียลมาแล้วครับแต่ว่าแม่กันเหนียวดีเหลือเกิน อาร์เซนอลลุยหนักโอ้โหเตะลูกนี้ ชูฟาวครับ เป็นจุดโทษนะครับ แอนโทนีเทเลอร์บอกเป็นจุดโทษดูโอ้โห ลูกนี้โดนหน้าแข้งเลยครับชูฟาว นาทีที่ หกสิบเจ็ดอ้าว เหลืองที่สองแดงครับ เดวิดมอมา เข้าไปคุยกับเควินโนแลนนั่นไม่คุยกับใครเลยครับ โอ้ยเป็นจุดโทษ หลังกระแสลุกขึ้นมาสังหารซัดตรงนี้ติดเซฟครับโอ้โห ยิงเข้ามาเปิดเข้ามาอีกทีนึงควิดไว้ก่อนครับดอสันชื่อคนนะครับไม่ใช่ความลับโอ้โหดูอีกทีครับยิงแล้ว super save จริงๆครับสำหรับทางฟาเบียนสกี้ โอ้โหไม่เข้ายังปิดกล่องไม่ลงอ่ะอาร์เซนอลหลุดมาเปิดเข้าไปตรงกลางชาร์จลูกนี้ก็ไม่เข้าครับผมนึกว่าหายมาซาก้า เปิดลูกนี้ก็เรียกว่าหลุดทั้งยวงครับ โอ้โห ติดนิดเดียว อาร์เซนอลเนี่ยคึกคักเหลือเกิน ช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮึดครับแล้วทะลุขึ้นมาลากลูกนี้เอมิลสมิธโร ว่า สองศูนย์ ไปแล้วครับ ไม่เล่นแล้วนะสมิธแอนด์เชนครับหลายคนบอกว่ารู้ <laughs> แกร้องเพลงอะไรครับโอ้ยังไม่รู้เลยครับว่าแต่สมิธโรยิงลูกนี้ด้วยความมั่นใจ ด้วยซ้ายครับ สองศูนย์ ครับอาร์เซนอล มาดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับของเชลซีเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งก่อนหน้าเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นเชลซีติดโควิดห้าคนแล้วนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยไม่มีรายงานเรื่องโควิดแต่นักบอลเจ็บกันระนาวก็เป็นสิบคนหลุดมายิงลูกนี้ เอ้าออกเหรอไอ้ทิศ ยิงยังไงเนี่ย ดูอีกทีครับโอ้ยแอบมาครับ อ่าริสเจม โอ้ มุมนี้ยิงออกไปเองครับนั่นนะครับ มา ผีเริ่มออกนะริสเจม โอ้แรกๆมาเนี่ยดุดันเหลือเกินครับ มาอีกทีครับบอลอยู่ที่อันโตนิโอรูดิเกอร์นัดที่แล้วเนี่ยโชว์หรูมากครับโอ้โหหลอกหลอกกระจุยเลยครับจังหวะนี้ทะลุมาหักเข้ากลางมีไขว้เป็นปิยพงษ์โอ้โห มาคริสเตียนพูลิสิต ตกใจครับนึกว่าพี่ตุ๊กมาโอ้โหแต่ซีเย็กลูกนี้เนี่ยท้าดวลวิ่งร้อยเมตรเลยครับว่า ลูกนี้เนี่ยแกคงดูวิดีโอแมตช์คิงคัพครับที่ไทยชนะโรมาเนียที่สนามศุภชลาศัยไขว้แมตช์ลูกนี้ ตรงมือของพิกฟอร์ด คึกเหลือเกินครับนอนน้อยแต่ก็คึกครับตอนนี้ทำทุกอย่างเพื่อเงินจ่ายลูกนี้ทะลุมาเพื่อเงินเราทำได้ทุกอย่างโอ้ยไม่เข้าอีกเมื่อหลายคนบอกตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนถึงดูไบเลยครับสำหรับบอลของเชลซีมันต้องยิงอ่ะแล้วก็ดูเมสันเมาส์ครับ หลุดมานี่มันต้องเข้าแล้วอ่ะ โอ้หลอกยิงครับพิกฟอร์ดสกัดได้เฉยอ่ะ เชลซีมาอีกรอบนึงครับ โอ้ถ้ายิงไม่เข้าบุญมามาแล้วนะบุญมามาแล้วโอ้ลูกนี้เข้าจนได้ โอ้ยรออยู่นานเลย เมสันเมาส์ ต่อไป เป็นข่าวพยากรณ์อากาศ โอ้เมสันเมาส์ยิงเข้าดูบอลก่อนดูบอลก่อนนาทีที่ เจ็ดสิบ ไปก่อนแล้วเหนื่อย เอเวอร์ตันครับโอ้นักบอลแต่ละคนเนี่ยหน้าเปื้อนสิวครับเด็กๆทั้งนั้นครับลงมาวันนี้หลายคนเลยทีเดียวมีโอกาสโยนโคลงไปที่เสาไกลครับตีเสมอเฉยเลยครับโอ้โห เบรเวตนะครับ โอ้โหใครครับเนี่ยอยากรู้จังเลยครับ อือหือดาวรุ่ง ตีเสมอเฉยเลยครับ บางที่เรียกเจอราร์ดแบนไวท์ครับแต่ว่าที่นั่นเรียกเบรเวตก็ได้แล้วแต่อารมณ์ครับยังไม่นางอยากเรียกอะไรก็ได้ครับจริงๆมันเป็นเบรเวตนี่แหละ โอ้โหเชลซีมีโอกาสยิง ยี่สิบ ครั้งครับโดนเอเวอร์ตันลูกคมถึงถิ่นขวิดลูกนี้มาก็ปัดออกไปหมดเวลา หนึ่งหนึ่ง แฟนเชลซีบอกไรอ่ะ คู่สุดท้ายครับเรานำท่านมาที่แอนฟิลด์ดูเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาไม่ใช่นะครับเสื้อเหมือนครับเจอกับนิวคาสเซิลแม่ปกติแกต้องใส่มาไล่มานะครับ วันนี้เนี่ยใส่เป็นสีฟ้ามาเลย แล้วนิวคาสเซิลบุกขึ้นมาครั้งแรกครับทะลุขึ้นมาเฟรเซอร์เปิดเข้ามาเทียโก้สกัดเอาสกัดที่ท่าไหนไม่รู้เข้าทางจอนโจเชลวี่ โอ้โห ลมพัดสะบัดปลิวครับจอนโจเชลวี่ยิงให้นิวคาสเซิลนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหดูการสกัดของเทียโก้คันตาร่าสกัดเสร็จแล้วเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ครับไม่ยอมมาช่วยมาโอ้โหเฮนเดอร์สันนี่วิ่งวิ่งมาประดุด หนีอุทกภัยครับยังมาไม่ทันเลย ลิเวอร์พูลลุยหนักครับโดนขึ้นหน้าไปแล้วอ่ะ โอ้โหอ้าวนิวคาสเซิลกองกันอยู่ครับ กองกันอยู่แต่ลิเวอร์พูลไม่สนใจครับโชต้าควิดซ้ำอีกทีเข้าไปแล้วครับ หนึ่งหนึ่ง ตีเสมอครับโดนนำนาทีที่เจ็ดตีเสมอนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับ มีการปะทะกันเองครับในกรอบเขตโทษ แต่ว่าผู้ตัดสินไมค์ดีนให้เล่นต่อครับแล้วเป็นซาดิโอมาเน่ณเดชน์แห่งแอนฟิลด์เปิดมาโชต้าต้องสองดาบเลยครับ อูกว่าจะเข้าดูบาฟก้านี่ก็เหนียวเหลือเกิน อือหืออิบูครับลอยตัวขึ้นมาโคงครับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับชื่อเล่นแกชื่ออิบูนะครับอ้าวแล้วโดนลูกนี้มาครับแม็กซิแมงอแลงแซงแม็กซิแมงลากขึ้นมาแม็กซิแมงยิงลูกนี้ติดเซฟครับของอลิสันเบเกอร์ อีบูวิ่งตามมาครับหืมปูหนีบอีบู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 เกือบตายแล้วดูจอนโจเชลวี่ครับแอสซิสต์คืนคืนมาให้มาเน่จิ้มติดเซฟซ้ำลูกนี้ก็ไม่เหลือสิครับโมเมดซาร่า โอ้โห แม่เป็นการพากเรียกค่าตัวชัดๆดูกันอีกทีนึงครับเอาเป็นการเล่นเรียกค่าตัวครับพูดผิดครับ <laughs> โอ้ใจเนี่ยน่าเงินเหลือเกินคิดถึงจะเงินเหรอไม่มีหรอกคิดว่าทีมลูกนี้ทะลุมาโอ้โหดูครับ โอ้โหค้นคว้าคว้าดาวมากเลยอ่ะมาเน่ครับทุ่มเทจริงๆนิวคาสเซิลเถียงเถียง เชลวี่ แกเนี่ยชอบโชว์นะครับจอนจอนโจเชลวี่เนี่ยชอบเล่นบอลใหญ่ งานใหญ่ๆก็ชอบครับ พวกนิวคาสเซิลข้างหลังเสียดายและลูกยิงปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานครับลูกนี้ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน สามหนึ่ง ครับให้ลิเวอร์พูลจบเกมครับนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ต้องชมการวิ่งสกรีนนะครับของผู้เล่นตัวใหม่ของลิเวอร์พูลครับนั่นก็คือกรรมการครับโอ้ใครผลักแกมาครับลูกนี้ไม้ดีนโอ้โหแต่ยิง บอลนี่ยิ่งพุ่งยิ่งแรงครับปัดแล้วเอาไม่อยู่หมดเวลาลิเวอร์พูลชนะ สามประตูต่อหนึ่ง ตึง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  แอดแอด ยิงกันเละเลยอาจารย์โอ้ทำไมยิงกันขนาดนี้โอ้รุงรังมากมายจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นไปครับว่าตารางคะแนนนะครับตอนนี้จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำจ่าฝูงตามมาโดยลิเวอร์พูลจี้ติดมาที่คะแนนเดียวนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ นำแล้วหลายคนบอกเอ๊ะจะนำเลยหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่าลืมนะครับเชลซีอาจจะมีช่วงสะดุดในเวลานี้แต่พวกเขาอาจจะกลับมาแล้วก็น่ากลัวก็ได้ทุกทีมครับจะมีช่วงเวลาที่ สลัดสะบัดแล้วก็กระตุกนะครับในแต่ละฤดูกาลต้องมีครับช่วงนั้นต้องคอยจับตาดูกันดีๆนะครับและทั้งหมดนี้ครับคือ The Net Buster บอลลีกฉีกตะข่ายนะครับกับผม บีแหลมสิงห์ Presented by รถยนต์ Suzuki นะครับเรากลับมาเจอความสนุกเร้าใจแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์ครับหลังจากที่คู่สุดท้ายของโปรแกรมนั้นๆทำการแข่งขันจบปุ๊บมาเจอกันเลยที่นี่ครับฝาก ฝากอย่าข้ามโฆษณา <laughs> วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดี บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี